ทุกคนคะตอนนี้อันอยู่ที่น้ำตกโกรกอีดกแล้วนะคะ นี่ ว้าว โคตรสูง ทุกคนคะตอนนี้อันถึงจุดเริ่มเดินแล้วนี่ จุดแรกเดินลุยน้ำค่ะทุกคน
เส้นทางเดินป่าระยะทางโดยรวม ไปกลับประมาณ 8 กิโลเมตร
ทุกคนด้านหน้าของอันคือเห็ดแชมเปญนะจ๊ะ มีแต่โคลน
เดินแป๊บเดียว
ทำให้ดูกัน
นี่ไง เอา
เอา
นี่ไง บ่อช็อกโกแลตมาแล้วต้องลุย
เอา
ผมจะให้ลูกค้าผมทรมานครับ ผมชอบซาดิส
อยู่ในพงต้นไม้ เหนื่อยมากทุกคน นี่ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยนะ ทุกคนคะตอนนี้อันอยู่ชั้นที่1แล้ว ชั้น2ทุกคน ตู้เย็นนะเนี่ยตรงนั้น เพื่อนๆคะด้านหลังของอัน น้ำตกโกรกอีดกชั้นที่3นะคะ เพื่อนๆตอนนี้อันอยู่ที่ชั้นที่4แล้วนะ ทุกคน ตอนนี้อันก็เดินมาถึงชั้น5นะนี่ด้านหลัง สูงนะ ทุกคนคะตอนนี้อันถึงน้ำตกโกรกอีดกชั้นที่6แล้วนะคะ ทุกคนดูด้านบนนั้นสิ ทุกคนได้เล่นน้ำแล้ว เย็น นี้หรือเปล่า ถึงแล้วเนี่ย ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงน้ำตกโกรกอีดกแล้วค่ะ <laughs> ไม่เหนื่อย ถ้าใครจะมาก็มาได้นะคะ สูงเวอร์ ไป เดี๋ยวเราลงไปตรงจุดนู้นดีกว่าเขามีการถ่ายรูปกันด้วยนะคะ อ๋อ <laughs>